เข้าโรงแรมอะ มันคมแล้วมันลากยากมากเลยถ้าดูของ โอ้ตายละ
怎么就这么想要跟你谈一场恋爱？我数着一二一二三，一二一二三，期盼慢慢变勇敢，一起去承担遗憾，所有的一切分给你一半。窗外的阳光照进我，不得不笑的心窝，你总是带着那笑容，闯进了我的生活，把外套给我，怕冷着，细心温柔的配合，我也想把那些藏起来的美好统统分给你一半。我数着一二一二三，一二一二三，期盼慢慢的喜欢，眼神中弥漫奇怪，怎么就这么想要跟你谈一场恋爱？我数着一二一二三，一二一二三，期盼慢慢变勇敢，一起去承担遗憾，所有的一切分给你一半。
เฮ้ยวันนี้มันเกิดไอ้นี่ถ้าเลี้ยงมันปะเนี่ยน็อต
别总是躲藏在角落，与爱情擦肩而过，要遇到对的那一个，生活就充满颜色，互相记忆的很快乐。哪怕有时会难过，但也想把那些藏起来的美好统统分给你一半。我数着一二一二三，一二一二三，期盼慢慢的喜欢，眼神中弥漫奇怪，怎么就这么想要跟你谈一场恋爱？我数着一二一二三，一二一二三，期盼慢慢变勇敢，一起去承担遗憾，所有的一切分给你一半。
สวัสดีค่ะ
好久不见，当你看到我出现，再次回到你耳边，再次陪伴你入眠。希望没变，不可能一成不变，但是事情会如愿，兄弟回到我身边。好久不见，当你看到我出现，再次回到你耳边，再次陪伴你入眠。希望没变，不可能一成不变，但是事情会如愿，兄弟回到我身边。
อี อี
เซเล่
ไปแล้วนะ กินข้าวแล้วนะ บ๊ายบาย
目光汇聚之处，掀起波浪。
บอกเลย
下起小飘雨，流街在播放。
คลิปให้ทุกคนอ่านหนังสืออยู่ อ่านหนังสืออยู่เลยเห็นไหมทุกคนอ่านหนังสือเนาะโทรศัพท์
好就画起了迫降。闪烁的灯，请别再命令我。危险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 ！
ห้องเรียนของพี่ปามีหลายยุคค่ะ อันนี้เป็นยุคแห่ง ROV คือทุกคนจะนั่งเล่น ROV
ต้องรีวิวอีกแล้วเหรอ
ยุค ROV
เดี๋ยวกูไปล่าท้าผีต่อ
ตอนนู้นมียุคอะไรยุครูบิกใช่ไหมนั่งหมุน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 ทั้งวัน
แก๊กแก๊กแก๊กกันทั้งวัน
เก๊ก เก๊กมียุคอะไรอีกไม่มีแล้ว
เขาต้องไปที่เดิม
มียุคนี่แหละ
เมืองไทยในยุคชาไข่มุกต่อด้วยยุคไข่เค็ม
ยุคชาไข่มุกเอาไม่ใช่
โอ้ยปวดขี้อ่ะ
มืดอะ ตอนนี้อยากกินหม่าล่าผัดมากเลยแต่เพื่อนไม่สนใจ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกินข้าวเอ้ยกินข้าวไม่กินข้าว
ไม่รอแล้วหิวลาก่อน บายบาย
好久不见，当你看到我出现，再次回到你耳边，再次陪伴你入眠。希望没变，不可能一成不变，但是事情会如愿，兄弟回到我身边。好久不见，当你看到我出现，再次回到你耳边，再次陪伴你入眠。
คือตกครั้งแรกของปีเลย
อ่ะพี่หญิงพูด
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
ทุกคนคะตอนนี้คือหิมะเพิ่งตกเว้ยนี่ดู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 
ครั้งแรกของปี
ใช่ใครไม่มาคือพลาดมาก
กินข้าวอยู่ก็พลาด <laughs> ตอนนี้ นั่งกินข้าวอยู่ในร้าน ว่ามันหายไปแล้วอ่ะ
ทุกคนนี่คือแบบตอนนี้หิมะตกเว้ยคือแบบครั้งแรกอะแล้วคือแบบเพิ่งตกเมื่อกี้ทั้งวันไม่ตก
ตกอยู่ปะ ไหนดูเสื้อหน่อยดิ
เฮ้ย มิงมิงมิง
อะไร ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร ทำมาด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ ทุกทีนะให้มันเตือนมึงไว้
像整个夜晚在你左右，走过每个唐人街的路口。
ต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้
ต้นไม
มังก้ร
มังกร
อ้วน อร่อย
ข้าวบนโต๊ะ
0 กิโลแคลอรี่
ข้าวบนโต๊ะ
ต้นไม้มังกรลมฟ้าอากาศดิน
หน้าดำ
วิญญาณไม่ใช่
หน้าดำ
วิญญาณ Thank you for เจ้าภาพสำหรับมื้อนี้ หมดตัว <laughs> จงเจริญ <laughs>
ล้มละลาย พิซซ่า อร่อยไหม เต็มปาก
我只想要用力抱着你，吻你的身体，聆听你的呼吸。别说他对你的那份感情还住在你的心里。Oh baby，不一定，真的不一定，我才是你注定的宿命。还要我等多久？还有什么借口？还要多少温柔？
จีน ควายเอาใหม่ เดี๋ยวนะวัน วันไปกับควายเลย
有什么真的不懂？如果说世界会有尽头，那么我也会在你的左右，在凌晨无人街区路口角落，拥抱属于
สวัสดี สวัสดี โอ้ไม่เห็นอ้าวสวัสดี
มึงถ่ายมาไว้ใช่ป่ะแล้วพอเดือนผ่านไปมึงกลับมาดูหน้ามึง
อันนี้ เฮ้ยพูดคำหยาบไหมนี่ถ้าถ่ายแม่เนี่ย
让你走，让你走，你真走，你真走，你回来，快回来，抱抱我。每当怀念记忆的碎片，过往画面像抛物线。
โอ้โห ท้องฟ้า มืดมาก2 ทุ่มแล้วหรือนี่ แต่นี่กี่โมงเองนะ
4 โมงครับผม
4 โมง <laughs> แสงสีเสียง
นี่คือ 4 โมง โอ้โห
โอ้โห
เดินใต้มีมาปุ๊บอ่ะมืด
กูนึกว่า 2 ทุ่มเหอะ
โอ้
ครูซื้อให้กูอยากใช้ให้เป็นประโยชน์
เหมือนเนี่ยคนงานก่อสร้างนะแต่งตัว ถ้าไม่ติดว่ารองเท้าบูทราคาพันกว่า แต่การแต่งตัวยูนิโคทั้งตัวนะ โอ้ย
มอง
งอ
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 ไม่เอา
ลอง
ไม่ใช่ งอ
งอ
บอกอิงว่างอเหล้า
งอเหล้า
อิง
เมาเหล้า
เมาเหล้า
หมดแล้ว งอเหล้า
วันนี้อาหารกลิ่นหอมหัว
กลิ่นหอมหอม หอมหอม หอมหอม หอมหอม
หวน
หวน
หวนเอ๋อหวนเอ๋อ
หวน เอ้ย
พอได้เกิดได้
หอมหวน อีพอด หอมหัว หอมหัว เห็นป่ะเนี่ย
หอมหอมหวน
แล้วท่าคือไป
เอาไปท่า
เอาใหม่
ฮะพอหอมหัว หอมหัว
หามหาย
มิงตอนแรกกูก็คิดว่าเอ้ยยังอยู่กับปองอยู่กับเด็กไทยด้วยกันทุกวันนี้อยู่กับอะไรวะ
ปองปองปอง ปองปอง พูดคำว่างอดิ
งอ
งอ
ใช่ปะกูก็เลยเดินกลับมาแล้วไอ้หมิงมันก็แบบเฮ้ยใครทำมาแล้วมันก็เลยเดินไปดู เยอะจริงไอ้หมิงก็ไปกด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 ไม่ลงไอ้ปองก็ไปดูอีกก็กดไม่ลงเว้ยต้องมานั่งอันเคียนฉี่มาส้วมตันไอ้อีกก็ไม่อยู่คราวเนี้ยไอ้อิงกลับมาใช่ไหมไอ้อิงก็ท้องผูกปวดขี้ไปขี้ก็ขี้ไม่ได้ส้วมตันอ่ะมึงที่ดูปองต้องได้ไปเข้าห้องน้ำเด็กจีนอ่ะ
อาหารไทยอาหารอิตาลี
เอาเว้ย
ในหอ ใครกินอ๋อหอมใช่ไหมล่ะโหความเป็นไทยโถเอ้ย สภาพไม่เหมือนกะเพราเลย ใส่อีก โอ้ยตายแล้ว
ล้นเด้อทุกคนเด้อมาเด้อ
โอ้โหทำเผื่อชาติหน้าเลย
พ่อกับน้องกินเยอะบ้านนี้อ้วนพระโถอันนี้เดี๋ยวลวกจิ้มก็ได้
เหลือโอ้โหเดี๋ยวให้ดูสภาพครัว 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่ง กินโจ๊ก เล่นไพ่ สุดยอด
นี่คือแกกรรมที่เด็กของทำได้ เพราะขี้เกียจ
โอ้ไอ้โว้ยความสามารถเด็กเจียรุ่นต่อไปต้องได้รับถ่ายทอดความสามารถนี้
ทำอะไร ทำอะไรกับหัวกู ทำอะไร โอ้ยมันไม่ใช่ถุงสุญญากาศ ดูดออกเอาไขมันออก อันนี้คือโรงหนังที่จีนเด้อ แล้วอันนี้คือพ่อเลี้ยง เดี๋ยวมีขนมด้วย แล้วก็มีอันนี้ สองอัน ดีอ่ะ
สวัสดีครับ ดูหนัง ผู้สมทบทุนโดยพ่อ
พ่อกูเอง
นู่นน้องชายเขา
ลำคาญ
ตีตี ตีตี say hi
ไฮ อุ้ยน้องนาถ่ายน้องแอบถ่ายน้องเร็วๆ
นี่ฮาว
ไม่สนนะน้อง
น้องเมินว่ะ
ภาษาอังกฤษที่อ่านสูงส่ง
พูดใหม่ดิ
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาแนะนำท่านพี่หมิงที่มี ability ในการนำไปสู่ international
อะไรของ พูดอะไร ขอดูไอติมลูกละ100หน่อย อร่อยไหม
น้ำตาไหลเลย
อร่อยจัด
โอ้โหซึ้งเลยแพง
ดูคนทุกคนดูคนห่วงหัวเหอของนะวันนี้
อ๋อตรงเนี้ย
หนาวมากเลยในหอนี่หนาวสุดๆหนาวจริงๆ
อุ้ยหนาวใส่ให้คุ้ม ซื้อมาจาก
อันเนี้ยใส่จะไปจับหมีมีอยู่นี่
โอ้โหใส่จับหมีทุกคน
เฮ้ยมี
เกือบได้อะไรวะเข้าแถววันสุดท้ายแต่ว่าวันนี้ไม่มี เมื่อวานก็เลยเป็นวันเข้าแถววันสุดท้าย
ทำไมอัดพักนาน
Said I wanna get to know ya. Why you gotta get my hopes up? You said that you were staying over, but then I woke up to the cold air. How could you make me believe that there was something in between you and me? Yeah, I look around and I don't see you.